ก็สวัสดีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ช่อง Crypto Technical นะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็ จะมาตามต่อนะครับสำสำหรับการ ดูแผนนะครับเพื่อที่จะเข้าเทรดนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้เข้านะครับอันนี้จะมาดูในส่วนของ ซิลนะครับซิลไทยบาทนะครับว่า จากที่เรารู้ๆกันเนี่ยนะครับซิลไทยบาทเนี่ยมันก็ขึ้นตั้งแต่ บาทกว่านะครับ ราคาหนึ่งบาทกว่าเนี่ยพุ่งจนไปจนถึง ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบ ประมาณนั้นได้นะครับเจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทหกสิบกว่าได้นะครับ ก็ คือภาพรวมเนี่ยนะครับแนวโน้มก็ยังที่จะสามารถไปต่อได้ นะครับแต่ว่าในที่นี้ ก็เชื่อว่าใครๆหลายๆคนเนี่ยก็ อาจจะรู้สึกเสียดายนะครับว่า อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยตกรถไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ก็สำหรับคนที่ถือตั้งแต่บาทกว่าสองบาทกว่าก็สบายใจได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ถือยังไม่ได้เข้า นะครับแล้วเราอยากจะเข้านะครับผมก็จะแนะนำเป็นช่วง จังหวะการเล่นสั้น นะครับผมซึ่ง ถ้าดูจาก indicator ต่างๆเนี่ยนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ มีแนวโน้มที่ทำให้ซิลเนี่ยมันราคาถีบสูงขึ้นไปได้อีก นะครับแต่ทีนี้เนี่ยฮะ ก็ แล้วเราจะเข้าจังหวะไหนล่ะนะครับนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้เราจะ ยืนซื้อแน่นอนนะครับยืนฝั่งซื้อแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูจังหวะที่จะเข้ากันนะครับนะฮะผมก็จะมาดูในส่วนของ กราฟห้านาทีนะครับผม นะฮะก็จะเห็นว่า นะครับในช่วงวันนี้ของมันเนี่ยนะครับซิลเนี่ย นะครับมันมีการ พักตัวลงมานะครับ swing sideway นะครับแล้วก็ค่อยๆดีดตัว ทะยานขึ้นไปนะครับนะฮะ ทีนี้ นะครับ แน่นอนนะครับเราจะเล่นเฉพาะขา buy นะครับเฉพาะขา buy สำหรับใครที่เล่น spot ก็รอจังหวะซื้อนะครับสำหรับคนที่ เทรด future นะครับไม่แน่ใจว่าซิลไทยบาทเนี่ยมีให้เทรด future หรือเปล่านะครับผม นะครับ ก็ ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับนะฮะต้องรอจังหวะนิดนึง ไว้จะมีการย่อลงมานะครับแล้วถึงจะ ขึ้นไปทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ผมก็จะ ใช้ ฟิโบนะครับเทียบ ปึ๊บนะครับโซนราคาที่ คุณผู้ชมสามารถที่จะ เข้าเข้าซื้อนะครับก็จะเป็น เนี่ยครับจะอยู่ในโซน Fibo เลย นะครับจะอยู่ในโซน Fibo เลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ ZIL ไทยบาทนะครับ นะครับ THB นะครับผม โซนราคาที่จะเข้าซื้อนะครับนะฮะก็รอ นะครับ รอราคาช่วงประมาณนี้เลยนะครับ สี่เก้าหกเจ็ด นะครับ หกจุดสี่หนึ่งห้าเก้า นะครับ ต่อมานะครับ หกจุดสามสาม ห้าศูนย์ ต่อมานะครับ หกจุดสองห้าสามหนึ่ง โทษทีฮะ สี่หนึ่ง ครับ นะครับ สุดท้ายนะครับ หกจุดหนึ่งเจ็ด สามสาม นะครับโซนราคาเนี่ย ที่ วางอยู่ในโซน Fibo เนี้ยนะครับก็ได้ตามนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแง่ความเป็นจริงแล้วนะครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับอนาคตเนี่ยอาจจะมีการที่ว่า ราคาเนี่ยมันดิ่ง วิ่งเข้าโซนนะครับอาจจะ sideway อยู่ในโซนแล้วก็ดีดขึ้นหรือนะครับอาจจะทะลุโซนมาบ้างหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ไป sideway อยู่อยู่ในโซนแล้วก็วิ่งขึ้นถ้าเป็น pattern ลักษณะประมาณนี้นะครับ นะครับก็ เป็นการ confirm ได้เลยว่า ราคาเนี่ยนะครับมัน จะ ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยถ้าเป็น pattern pattern นี้นะครับ นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคือลงมาแล้วก็ sideway แล้วก็อยู่ในโซนนะครับ นะฮะ ลงมาเก็บของนะครับ นะฮะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้แล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นจุดที่ เราจะเข้าซื้อนะครับหรืออาจจะเป็น อีกลักษณะหนึ่งก็คือในส่วนของ อาจจะมีการที่จะ เบรก เบรกลงมาใต้โซนนะครับแต่อาจจะหลุดไม่เยอะนะครับ นะฮะ แล้วถึงจะ ขึ้นไป เนี่ยนะครับ ก็ ลักษณะประมาณ pattern ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า คนที่เล่น future นะครับหรือคนที่เล่น spot จะ ตั้ง limit นะครับตั้ง buy limit เอาไว้ ตามนี้ได้เลยนะครับก็ ถ้าจะให้ แม่นยำพอสมควรนะครับก็ต้องเฝ้าหน้าจอกันนิดนึงนะครับในกราฟห้านาที นะครับว่าดูก่อนว่า กราฟราคาเนี่ยนะครับมันเกิดสัญญาณกลับตัวอยู่ใน โซน Fibo แล้วหรือยังนะครับหรือ นะครับมันเกิดช่วงใต้โซนครับก็ต้องเฝ้าดูตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะไม่รอ ก็สามารถที่จะตั้ง buy limit ไว้ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรตั้ง stop loss หรือว่า ตัวจุดตัดราคาเอาไว้ด้วยนะครับกันเผื่อแบบว่า มันวิ่ง ผิดทางนะครับผม นะครับ นะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยก็ วันนี้เราก็ยังคง ยืน buy นะครับหรือเล่น long position ต่อไปนะครับสำหรับ ZILTHB นะครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ